ผมลืมกันละ
หนูคิดว่าปกติแล้วของ
จะเป็นโชว์ที่ดีมาก
โอ้โห หอม
แต่ที่ร้องมาเมื่อกี้รู้สึกว่ามันดีนะ มันดีทั้งคู่เลย มันแบบ มันว้าวแล้วแบบ
Every time on this day I feel like you me Heartbreak anniversary. 'Cause I feel like this every time on these days I feel like you me Heartbreak and everything come here. 'Cause I think of you, think of you. 'Cause I think of you, think of you. 'Cause I think of you, think of you. Heartbreak anniversary. Do you ever think of me?
และนี่
ตั้งใจมาตลอด
หนูเรียบหมดแล้ว หน้าเนอร์นี่เยอะหมดเลย
ไม่ต้องซ้อมเยอะขนาดนั้น เชียร์ เชียร์ เชียร์ลงแล้วว่ะ พี่อาร์ตกู พี่ขุนสวมเกราะทอง เอาละครับมาดูกัน ทุกคนใส่อัลติมา เวลตัน 25
โอเคครับ
ของฟู
มาเจอกัน lane mid ฮะ
มา late game ครับ มาดูครับ มา late game ใครจะเดือดกัน มา
คู่นี้มาเจอกันตรง mid lane แล้วฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
มาดูเขาโดดสู้กลางวงครับผม
ถึงการ battle คู่สุดท้าย คู่ต่อไปนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างขุนพลกับฮาร์ทครับ
Late game ครับ
น้องๆทั้งสองคนจะมา battle กันในเพลง On the Ground ของ Rosé และคู่นี้นะครับจะ battle กันในแบบ Vocal และ Dance ขุนพลฮาร์ทพร้อมนะครับ
ฉันซะ
ถ้าน้อง
ไม่เอาลูก
พร้อมแล้ว
มา
Battle Start
มาแล้วไอ้หนู
ไปแล้ว
ว้าว
เชี่ยโอเค
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Find it when you want it, suddenly you have it. You find it that your gold is plastic. Every day, every night, I think back on you and I. Every day, every night. I work my whole life just to get by, just to be like. Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the everything I need
เฮ้ย แกรู้ เชี่ยทำเอฟเฟกต์ใส่กล้องยังไงนี่
I was being hectic, feelings electric, and I've been waking up with your voice in my head. Try to send a message and let you know that every single minute I'm without you, I regret it. Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night, I work my whole life just to
ครับลูก
just to feel like. Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on, everything I need is on the ground.
มา
Way up in the clouds, this ain't a minute now. But I figure it out, everything I need is on the ground. Just drop by your house, so far from you now. But Figure it out. Everything I need is on. Everything I need is.
ความกังวลบางอย่าง
ความเป็น star นะความ
รู้
มาเรื่อยๆดีดีดีครับยินดีด้วยเลยอะ
เป็นศิลปิน
แล้วก็ จริงๆ ต้องขอบคุณขุนพลด้วยครับ คือถ้า ไม่มีขุนพล
ดูพี่ฮาร์ดเหมือนดูจองกุ๊กเลย
ฮาร์ดว่าฮาร์ดก็ทำโชว์นี้ไม่ได้
จองกุ๊กก็อะไรนะ BTS อ่ะไม่ใช่ BTS อะที่เราดูอะ จองกุ๊ก BTS อะ
BTS
ที่เขาหล่อๆอะ
พี่ปุงครับ
ความรู้สึก
ไม่ ฮาร์ดรู้สึกว่า ฮาร์ดได้รับความช่วยเหลือจากพี่ปุงเยอะมาก ไม่ว่าจะทั้ง แนะนำ การร้อง สำเนียงภาษาอังกฤษ ขอบคุณ
You deserve it.
ของ ฮาร์ด
You deserve it.
ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ทุกคนด้วยที่คอย
ฮาร์ดอยู่ตรงนี้
You deserve it.
ไม่ได้แค่ชื่อ
แนะนำ แล้วก็
มัน
คือฮาร์ดเขาทำโชว์นี้ออกมาดีจริงๆแล้วเขาสมควร
ทุกอย่างที่เป็นคำแนะนำมาให้
ดีจริงดีจริงครับดีจริง
ได้มัน
ปรับปรุง
ดีจริง
อันนี้แบบเห็น
มาตลอด
จริงคือแบบ
ด้วยเลย
ขอบคุณ
นะมันแบบ deserve อะ deserve จริง deserve
ขอบคุณฮาร์ดเองมากเช่นกันนะครับผมที่ เป็นฮาร์ดแบบที่ทะลุสักที
Yeah.
เจอกันใน mission ต่อไปครับ
เอาล่ะไอ้หนุ่ม
24 คนมี potential มากๆ ทุกคนเลยทุกคนเก่งมากจริงๆ แล้วการตัดสินมันเลือกยากจริงๆอะไรเงี้ยอยากจะบอก
จริง
ทุกคนว่าสำหรับคนที่แพ้ในวันนี้ หรือว่าชนะในวันนี้มันเป็นแค่นะโชว์วันนี้
Yeah.
ครับ มันไม่ได้แปลว่า you จะ ไม่สามารถก้าวขึ้นมาได้แล้ว หรือว่า ความพยายามที่ you ทำมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่า มันไม่มีความพยายามไหนที่ทำมาแล้วมันสูญเปล่าทั้งนั้นนะครับ อย่าหยุดพัฒนาเศร้าได้ แต่ว่าลุกขึ้นมาให้ไวแล้วก็ move on แล้วไปต่อ
Yeah.
สู้ๆครับ
แค่โชว์เดียวแค่โชว์เดียว
ขอบคุณทีม guest ทั้งสองคนอีกครั้งนะครับ ที่วันนี้มาให้คำแนะนำดีๆ กับน้องๆ ใน mission ที่ 4 Battle นี้นะครับ แล้วเจอกันครับบิลกินพุทธิพงษ์และไนท์แอตลาสขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับบ้านดีครับผม
ครับผม
เอาข้อกองไปด้วยนะครับมีข้อกองอยู่ไม่มีถือให้ถือกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่
เฮ้ย อ๋อ แต่ก็รู้เลยว่ากูทำบ่อย
มาถึง นะครับ ตอนนี้ อยากบอกว่า หน้าที่ของพี่ๆยังไม่จบนะครับ
อ้าว
พี่แอมบอกอ้าว
พี่แอมบอก
บอยแซด
ที่อยู่ใน red zone รอการตัดสินจากพี่
ให้กูกลับเถอะ กูตามบวมหมดแล้วเนี่ย
เชิญพี่ๆปรึกษากันเพื่อเลือก save น้องๆ
เฮ้ย
ผมขอยกความหนักใจไว้ให้พี่ๆนะครับเชิญครับ
เช
เฮ้ยี่
ย
คือไม่คือเซฟี่คน
ไม่รู้
เอาคิดไม่มีเขาไม่มีบอกกูไม่มีหมด เซ็ตยังไงเพิ่ง ฮัลโหล เซ็ตยังไง
น้อง trainee ทั้ง 12 คนใน Red Zone จะมีครึ่งหนึ่ง หรือ 6 คน ไม่ได้ไปต่อครับ
โอ้โห ไม่ได้ไปเยอะแท้
เยอะนะ6 คน
คนเยอะนะ12อ่ะ50 50ถ้ากูเป็นกู
และตอนนี้
ไอ้เหี้ยเร็วมาก
เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ mission ที่ 4
เชี่ยอีกแล้ว ความรู้สึกนี้นะ เพื่อใครวะ
ทีม director ทุกคน
ฟ้า
เราจะต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากที่สุดใน 789
ถูกเป็นกูก็แต่
นั่นคือการตัดสินว่า ใคร จะได้ไปต่อ หรือใครจะตกรอบครับ
อ่า
ตอนนี้ทางขวามือของผมครับ มี trainee ที่ผ่านเข้ารอบแล้ว 12 คนได้แก่ Next ภูทัชชัย อโป ชีส จินวุก มาร์ค อเล็กซ์ จัง เฟรม ไผ่ พีวสุ และฮาร์ดครับ และทางซ้ายมือของผมนี้คือน้องๆ trainee ทั้ง 12 คนที่อยู่ใน Red Zone มิน แมดด็อก เจ เอเอ เพชร คอปเปอร์ จีซัง อลัน ออตโต้ ยูวาตานาเบ โอโบ และขุนพลครับ จากน้องๆ trainee ทั้ง 12 คนใน Red Zone นี้นะครับ จะมีน้อง trainee ครึ่งหนึ่ง หรือ 6 คน ไม่ได้ไปต่อครับ
พี่ต่อพูดเล้าอารมณ์มากเลยแบบ
ซึ่งนั่นแปลว่า
จังหวะจากโคน
ใน Red Zone จะมีคนที่ถูก save เพียงแค่ 6 คนครับ
ขอเป็นกูเป็นคนคนนั้นเถอะ
และตอนนี้ผมมีรายชื่อ ของน้องๆทั้ง 6 คนที่ได้รับการ save จากทีม director เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ได้เลือกเลย
คนแรกที่ทีม director save ครับ
ใครอะเนี่ยโอโบเหรอไม่รู้ไอ้คุณพลเหรอ
คนแรกนั่นก็คือ
พี่คุณพลไปก่อนเลยเหรอ อารามใคร
โอเคครับพี่พี่ director ก็เป็น
โอ้ย
ที่ผ่านเข้ารอบเรียบร้อยเมื่อกี้เนาะรอบนี้มันเป็นรอบ
เจ็ดไป
battle เนาะแล้วตั้งแต่ชั้น 1จนถึง mission 4มาครับมันค่อนข้างพิสูจน์เรื่อง performance ไปแล้วทีเนี้ยเราจะมาหาคนที่น่าจะเป็น 6 คนที่น่าจะไปสู่เดบิวต์7หรือ8หรือ9คนที่มีเคมีลงตัวที่สุด นะครับดังนั้นการพิจารณามันอาจจะดูที่เคมี บวกกับหลาย ๆ ครั้งในภาพรวมที่ผ่านมาด้วยอะไรเงี้ยครับพี่เอางี้ดีไหมผมว่ามันยาก ลองเอาคนหนึ่งที่พี่ๆเห็นว่ามันน่าจะน่าเอกฉันท์ที่สุดแล้ว
คือเขาเหมาะสมวันนี้ก็ไม่ใช่เขาทำไม่ดี เขาก็ยังได้มาตรฐานเหมือนที่บอก
คุณพล
คุณปะ
ยังเชื่อว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่น
พี่คน
ของภาพรายการนี้
คนแรกนั่นก็คือ
คุณพล คอปเปอร์อะ เปล่าวะ เยอะนะเนี่ยไม่มีแต่คนไม่น่าตกอ่ะ โอโบก็ แบบนี้ดิ
คุณพลเชิญครับ
โอเค
โอเค อันนี้เห็นด้วยนะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยคือพี่ขุนถึงจะแบบแต่พี่ขุน
แต่มาตรฐานเขาไม่
สูงจริง
คือแบบมันก็รู้สึกโล่งใจที่ได้กลับมาแต่แค่ถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่อยากกลับไปอีกครับหมายถึงว่าที่ Red Zone คือด้วยกติกา battle มันทำให้มันต้องมีคนแพ้หนึ่งคน
เอาจริง
เขาไม่ได้พลาดเลยแล้วที่ผ่านมาเขาก็ทำดีมาตลอด
ถ้าวัดกันตามไปพี่เจต้องมานะ
คนที่สอง
พี่สัตว์แต่ถ้าพี่เจ
ที่ทีม director เลือก save นั่นก็คือ
ใครอะ พี่บัว เขาโอ้โหที่มีแต่คนน่าเข้า โอ้ยแมวนะ
คอปเปอร์เชิญครับ
โอเคโอเคโอเค ใช่เพราะว่า
ก็อยากจะบอกพี่ๆว่าขอบคุณครับที่ save เปอร์เข้ามาก็ให้โอกาส
เปอร์บอกโอ้ย
จะทำให้พี่ๆเห็นว่าเปอร์ก็
เลขสี่
สามารถใช้ได้
เยี่ยมันมีแต่คนที่
คิดว่าน่าจะเข้าตายแน่
น่าจะเป็นคอปเปอร์ป่ะคะเพราะว่า
โอ้ย
เรื่องเสน่ห์
จริงๆแล้วหนูมองว่าเปอร์อะพลาดมากอยากให้สิทธิ์สิ่งของเปอร์
เสียเหตุผลเลยนะเปอร์ไม่เคยทำพลาดเลยในทุก mission เว้ย mission หนึ่งคือร้องดีมาก Limit Break คือดีมาก mission สองร้องเพลงLove to Be ก็ดีมาก
อืม
mission สามร้องเพลงกับเพื่อนจริงๆก็ทำหน้าที่ของฟังก์ชันนั้นได้ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมัน เรื่องร้องต้องให้เขาอะ
อุ้ยเย็ดแม่
trainee คนที่สามที่ทีม director save นั่นก็คือ
โอโบป่ะ
แบ็คดอก
เออใช่พี่รัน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 นะพี่รันพี่รัน พี่รันแหละ
เอ
โอ้สวย
ชีกลับเข้ามาก็คิดว่าน่าจะตกรอบแล้วรู้สึกตกใจมาก ไม่แน่ใจว่าสมควรโดน save เข้ามาหรือเปล่าเพราะยังไม่รู้สาเหตุที่โดน save แต่ว่ารู้สึกว่าสาเหตุหลักๆสาเหตุหนึ่งคือว่าเรื่องเคมีของ AA กับอีก 12 คนที่ผ่านไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่กลุ่ม A หรือ
พี่เอ
เหลืออีกสาม
พี่เอมันพี่เอเวลาขึ้น stage บอกแล้วเหมือนสวมเกราะทอง
แต่ว่าพี่ยงเคยบอกว่ามีบางคนที่พิเศษแล้วอยู่ทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B เลยก็คิดว่า AA ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้
แล้วผมก็ถามว่ามีใครค้านหรือเปล่า
หนูยกชีแต่หนูอะ หนูอยากเลือก AA เหมือนกันเพราะว่า AA เนี่ยคือถ้าสมมติว่าวันนี้มันเป็นการประกวดร้องเพลงที่แบบจบวันนี้เลยแล้วเลิกไปเลยอะก็อาจจะแบบยังแพ้พี่ๆแต่ว่าถ้านี่เราออดิชั่นนะคะหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเด็กที่มีcharisma ขนาดเนี้ยหนูว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะนะในวงการแต่ว่า
อันนี้เห็นด้วย
คือเขาก็
เอเอเป็นคนที่พัฒนาการเยอะมากๆเหมือนกัน เป็นคนหนึ่งที่แบบ เราพูดนะ
เขาแบบ ออกมาแต่ว่า ล่าสุดอะหนูเห็นว่าเขาแบบเขาเริ่มทะลุแล้วนะ
ที่ชอบอย่างคือความ charisma ของเออะมันมีมิติ
เป็นมัมหมี่ใครใน789
สดใส ใช่ถ้าไม่มีรอบ battle เนี้ย
น้องออโต้น้องชีส
จะไม่รู้สึกว่าอยากจะ save
โอ้โหเย็ดแม่
เจ
ต่อไปเป็น trainee คนที่ 4 ที่ทีม director เลือก save นะครับ trainee คนที่ 4ที่ได้รับการ save คือ
ซีซังเหรอโอโบเอาโต้มาเฮียต้องมาแล้ว
อลันเชิญครับ
โอเค
ตอนที่ต่อเรียกชื่อผม
โอเคเห็นด้วยครับ
เฮียรันครบ
โล่งมากๆแต่พอมองไปรอบๆตัวเอง
สับเชี่ยมันมีแต่คนที่ต้องมากกว่าสองครบต้องมากกว่าสอง
ที่อยู่รอบๆตัวผมก็สมควรมากๆที่จะได้ข้ามไปเหมือนกัน
อุ้ย
คนในทำงานแล้ว
เจขอ save อลันได้ไหมคะยังเชื่อในตัวน้องแล้วก็รู้สึกน้องเป็นคนที่น่าจะเป็นหัวหน้าทีมได้
ใช่
มีสมาธิอ่ะวันนี้อาจ
พี่รันเป็นคนที่แบบ manage
รู้สึกเชื่อในตัวเขาแล้วก็ชอบ perform เขาคิดว่าพัฒนาต่อ
789มีน้องพีมไหมพีมวสุไหมครับ
ถ้าในภาพรวมที่เราจะเข้าเป็นศิลปินอย่างเงี้ยอารันเนี่ยร้องก็เพราะ
อุ๊ยโทษ
ร้องเสียงลงเสียงเต็มร้องได้หมดแล้วก็เต้นก็มี energy แล้วก็ที่สำคัญอารันเป็นคนมีวินัยขยัน
ต่อไป เป็น trainee คนที่ 5 คนที่ 5 ที่ทีม director เลือก save นั่นก็คือ
ชิบหายทอโต้โอโบ
ตอนนี้เหลืออยู่แค่
เอ้ยสัตว์
คนนี้ว่าไงสนใจ
ที่หนูว่าหนูเป็นคนที่หนูไม่เคยกังวลว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าเรื่องยาก
เพชรก็แรปได้ดีนะผมว่าทุกคนวันนี้ดูเขาก็
เฉลี่ย
ชอบ
เฉลี่ย
ดีเสียงเพราะมากเลยอ่ะ
ถ้าเรื่องร้องอะจริง mission แรกๆจีซังก็โดดเด่นมาตลอด
โอโบ
ครบทุกคน
มากๆไม่คะแนนความตั้งใจสูง
น้ำดอกเนี่ยก็จากที่แบบเคยเจอเขาเขาร้องไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าพอรายการเนี้ยเขาเข้ามาเขาก็แบบ
ดีทุกคน จริง
เจว่า
เลือกยาก
เจเป็นคนมี character เวลา performance on stage ที่น่าสนใจ
พี่เจตรงนั้นมานะ
มันเป็น
เดี๋ยวนะ
งั้นของวันนี้ขอ
อีกแล้ว
คนที่ 5 ที่ทีม director เลือก save นั่นก็คือ
พี่ซังแต่เว้ยโอโบไป
โอโบเชิญครับ
โอเค โอโบควรนะควร
ควรครับควรครับทำดีครับ
บาร์สูงมากอ่ะ
จากการที่โบ save ก็เป็นสายที่แบบเขาคงเห็นอะไรในตัวโบแหละโบก็คงเป็นเด็กคนเดิมที่แบบพยายามแล้วก็ตั้งใจในแบบ
เชี่ยแล้วคนสุดท้ายเนี่ยแหละ โอ้ย
โบเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบทำได้ดีแล้วก็ ไม่ผิดพลาดเป็นคนที่ทำอะไรแบบแทบจะไม่เคยผิดพลาด
แทบจะไม่ผิดพลาดจริง
เป๊ะ
ใช่เขาตั้งใจมาก
แต่แค่เขาอาจจะไปอยู่ในจังหวะที่มันต้องแข่ง
รู้สึกว่าน้องพัฒนาขึ้นเยอะมาก แล้วก็ชายมากวันนี้
ผมว่าโอโบถ้าถูกเจียระไนนิดนึงในเรื่องของความล้นบางอย่าง จริงๆโอโบน่าสนใจมาก
มาถึง trainee คนสุดท้ายครับ
โอ้ เฮียใคร
trainee คนสุดท้าย
รักพี่เสียดายน้องหมดเลยอะ
เลือก save นั่นก็คือ
วันสุดท้าย
แมดดอกโอ้ใครล่ะ
1 จาก 7คนนี้
ผมขอลองเอาไปวางจากอะไรบางอย่างดีไหมพี่เพราะไม่งั้นมันเห็นไม่เห็นภาพเลยอะอย่าลืมว่าเราต้องมองกับไอ้กลุ่มที่เหลือด้วยว่าใครมันจะเข้าได้มากกว่ากันสมมติเราจัดตามฟังก์ชันหรือเราจัดตามอะไรอย่างเงี้ยมันใครที่มันจะแบบ
สิ่งที่เรา
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
นี่คือเคมีถูกไหมเคมีส่วนผสมของ
เคมีอะ
ตัวกันแล้วมันลงตัวถูกปะ
หมายถึงภาพ performance ไหนที่ออกไปถูกไหม
ใช่เพราะฉะนั้นที่สุดท้ายอ่ะตอนนี้เราขาดอะไร
ใคร
trainee คนสุดท้ายที่ทีม director เลือก save นั่นก็คือ
ไอ้เหี้ยพี่เจกูเหรอ
โตบอยลูก
ใครอะ
เจเชิญครับ
โอ้
รู้สึกดีใจขาอ่อน
กูว่าแล้ว
ขอบคุณ director ที่แบบตัวเจแล้วก็น้องสามารถที่เราได้ส่งไปแล้วก็ มันก็เป็นโชว์ที่ สุดมาก แต่แบบพอถึงแม้ว่าเราจะประกาศเข้ารอบจริง มันเป็นการดีใจที่ไม่เสีย
เฮีย
ตัวบอย
โอ้แมดดอก
ภาพที่ผมเดินไป
โอ้จีซางโอ้เพชรโอ้พี่มิน โอ้
ถ้าเราจะเอาแรปหรือเราจะเอา
ผมว่าแรปอะถ้าถามผมจากใจนะ อยู่แล้วและ strong มาก
แรปเยอะแล้ว
8หรือ9คนอะมันจะไม่ได้เกินเยอะ
แต่ dance ใช่เพราะ dance
ฟังก์ชันวงในอนาคตจริงๆเนี่ยถ้าถามใจผมตอนเนี้ยขาด dance
สายที่เป็นร้องจ๋าๆอาจจะ
ใช่แล้วพี่เจมาเกิด พี่เจมา ulti มาติดแบบร่างทองโชว์นี้นะที่แบบรู้ว่าทางนี้ไม่เป็นทางของเขาอ่ะ
ดีมากเป็นฟังก์ชันที่ดีมากสำหรับกลุ่มคือ มันประสานดีอะแล้วมันก็เป็นคนที่แบบทำลายให้เพื่อน มันทำให้ผมตัดสินใจยากมากคนเนี้ยทำพี่เอฟโฟในฐานะ music director แล้วกันถ้าไม่มีคนเนี้ย คิดว่าแข่งมันจะลงดี
ก็เสียดายเหมือนกันแหละเพราะว่าเสียงเขาก็ ค่อนข้างจะ ไม่ได้หาง่าย แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าจุดไหนที่มันจะทำให้แบบ
อืม
performance ด้านอื่นของจีซังเขาแบบออกมา
ก็จริงๆผมก็พยายามดูว่าสาย vocal อ่ะก็มีค่อนข้างที่จะอัดแน่นก็จริงก็ครบแหละครบอยู่นะ
เสียดายเสียงเขาว่า พูดตรง
แต่อย่าลืมนะครับว่าเรายังมี mission ที่ต้องการคนออกอีกนะเพราะว่าเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
คัดออกอีกแล้ว
ก็เพราะว่าถ้าเทียบแล้วสมมติเรามีคนที่ต้องเป็นสายเราออกไป มันยังมีปริมาณที่ยังพอ
มุ่งมั่นมากๆเลยที่ จะทำ
สี่คนที่เราเลือกมาเนี่ย
กรุ๊ปที่จะเดบิวต์พวกเราต้องไปดีไซน์และทำโชว์กันเองเนี่ย
คิดว่า พี่ยง
รู้สึกว่าผมพัฒนาตัวเองขึ้นมากๆเลยครับ ขอบคุณพี่โอที่ คอยสอนเรื่องร้องผมครับพี่โอเป็นพี่ที่ดีมากๆสำหรับผม แล้วก็ อยากขอบคุณเฟรมด้วย เฟรมอย่าลืมที่เราสัญญากันไว้นะ
เชี่ย What the fuck อะไรวะเนี่ย
ก็ รู้สึกขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับขอบคุณพี่ๆที่ได้ให้โอกาสผมนะครับได้เด็กที่ ยังไม่เจอตัวเองยัง ไม่รู้จักตัวเองได้เข้ามาค้นหาความฝันแล้วก็ได้มาเจอกับเพื่อนๆได้ประสบการณ์ดีๆมากมายฮะก็ดีใจมากๆครับที่ได้เข้าร่วมรายการนี้เพราะว่า มันก็ทำให้ผมได้มีประสบการณ์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้ง่ายๆได้เจอคนเก่งๆมากมายที่ทำให้ผมได้เรียนรู้จากเพื่อนๆครับ ผมก็เคยคุยกับเพื่อนๆตอนที่เข้ามาแก๊งสุดท้ายแล้วทีเล็กเพนกวินนะครับเมื่อก่อนก็บอกว่าอย่างน้อยพวกเราหนึ่งคนต้องได้เดบิวต์นะครับก็ถึงแม้ตอนนี้ผมจะ ไม่มีสิทธิ์นั้นแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เหลือ ด้วยครับก็อยากให้ทุกคนเต็มที่ไม่ใช่แค่ทีเล็กเพนกวินแต่ทุกคนเลยครับ ฝากด้วยครับ
ขอบคุณยูวาตานาเบ้มากนะครับ และต่อไปผมคิดว่า พี่ยง โปรดิวเซอร์ของ 789 Survival อยากให้พี่ยงช่วยพูดอะไรสัก ไม่ต้องเล็กน้อยก็ได้ครับ
โอเคเด็กๆ เด็กๆ6คนพี่ว่าน้องๆเสียใจได้นะ ผิดหวังได้แต่ว่า รีบ ฮึบกลับมาแล้วก็ไปต่อในความฝันแล้วก็ชีวิต
ใช่
เรายังมีอีกหลากหลายทางให้เราเลือกไป
ใช่
ว่าน้องๆทั้ง6คนคงได้ประสบการณ์จากรายการนี้ไม่มากก็น้อยเนอะ พี่ว่าระยะเวลา 6-7 เดือนที่เราอยู่ตรงนี้มาพี่เชื่อว่ารายการมันน่าจะพัฒนาพวกน้องได้เยอะ เพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นการทำ789 Survival มันมีผู้ชนะ battle ที่มีเคมีและฟังก์ชันบางอย่างเข้าไปแล้วทีม director จำเป็นที่จะต้อง save trainee ที่มี character และฟังก์ชันเข้าไปเสริม ไม่ใช่พวกน้องไม่ดีพอไม่ใช่พวกน้องไม่เก่งพอ พวกน้องมีดีขอให้เชื่อว่าถ้าน้องยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองหลังจากนี้พี่มั่นใจพวกน้องจะไปได้อีกไกล 6 ปีนั้นนะพี่มั่นใจ
ใช่ ใช่
มีสิ่งหนึ่งอยากบอกเด็กๆทุกคนทั้ง24คนคือตอนเข้ารายการยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเด็กๆทั้ง24คนที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นเด็กที่เราอยากทำงานด้วยเป็นนานๆอีกแค่ไหน แต่พี่รู้สึกมั่นใจมาระยะเวลาหนึ่งแล้วว่าพวกเรามองน้องไม่ผิด วันนี้พี่และทีมงานทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวพวกน้องทุกคนพวกน้องเก่งมากทำได้ดีมาก ขอบคุณมากครับ
เห็นด้วยกับพี่ยงมากๆนะครับ ทางเรดโซนทั้ง 6 คน วันนี้ไม่ได้แปลว่าพวกเราไม่ดี ไม่ได้แปลว่าพวกเราไม่เก่ง
ถูก
พี่เชื่อเสมอว่าถ้าเรารักมันอย่างสุดหัวใจ แล้วไปต่ออย่างไม่หยุดยั้ง ไปได้แน่ๆครับ ขอให้น้องๆทั้ง 6 คนโชคดีและพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนทั้ง 18 คน พี่ยินดีกับพวกเราด้วยครับ ขอให้ไปต่อกันแบบแข็งแรง มั่นคง ขอให้โชคดีในก้าวต่อๆไป ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ 18 คน สุดท้ายนี้นะครับ จนกว่าจะเจอกันใน mission ต่อไป ยังไงผมก็ยังอยากฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้น้องๆของผมในสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราเจอกันครับ
ว่าตัดจบอย่างนี้แหละ
และในเส้นทางที่ฉันต้องไป บนถนนที่แสนไกล We got each other alright ไม่มีจุดหมายใด เรื่องราวที่ต้องเจอ แต่ตรงนี้ฉันมีเธอ This time, this time, we got each other alright.
บอกครับไม่ใช่ว่า
ไม่เก่ง
ทุกคนมันไม่ใช่ว่าแบบไม่มีใครแบบไม่เก่งกับใครนะผมว่าทุกคนแม่งแบบเหมาะว่าจะไปในเส้นไหนเพราะอย่างที่บอกพูดตรงนี้ผมไม่ได้อยู่ในวงแบบเฮียอยู่ในวงการบันเทิงรู้ว่ามันไม่ได้มีแค่ไอดอลมันไม่ได้มีแค่ร้องเพลงทีนี้แม่งแตกแบบเหมือน
มัน โห
มันทำได้ทุกอย่างนะ
มันทำได้หลายอย่างมากๆครับ
ใช่บางคนอาจจะเหมาะเป็นอย่างงู้นคนหนึ่งเหมาะจะอย่างนี้
แล้วการร้องเพลงจริงๆก็แยกย่อยไปอีกได้หลายแนวบางคนอาจจะเหมาะกับแนว
กูพูดตรงนะบางคนร้องเพลงดีแต่ไม่สู้กับคนที่ร้องเพลงแล้วมี character มีเอกลักษณ์ มีทางไปทั้งหมด
ทางเราว่าทางไปมันมีเยอะแยะอยู่แล้วครับ
นะครับผมเนาะ
แต่อย่างที่ พี่ต่อธนภพบอกอะ รักมันอย่างสุดหัวใจอะแล้วก็ลุยมัน
เดินทางไปแล้วเดี๋ยวสิ่งนั้นก็จะมาเองนะครับ
ใช่
ก็โอ้โหสุดยอดเลย EP นี้มาเรา recap กันสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน3โชว์
สามโชว์ครับ
โชว์แรกพี่ไทยเจอกับพี่ยูวาตานาเบ้
อืม
โอ้ก็เป็นบอกแล้วพี่ไทยเป็นคนที่เป็นพี่ไทยเป็นคนที่ค่อยๆ shine โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีแบบตอนแรกอ่ะ EP แรกผมอาจจะมองไม่เห็นเพราะเหมือนแบบไม่รู้มันหลายคนเกินแต่พอเขาได้แบบเริ่มมาอยู่ในกลุ่มที่มันเล็กลงเล็กลงแล้วจนมาถึงคนเดียวเฮ้ยพี่ไทยเป็นคนหนึ่งที่
มันหลายคน อืม
โอ้โหเสน่ห์แบบเสน่ห์เป็นหล่ออะหล่อเลยอะหล่อเลยแล้วแบบเป็นคนที่แบบมี
อืม
charisma ที่สูงมากเหมือนกันนะครับส่วนพี่ยูอ่ะพี่ยูเขามีความสดใส
อืม
มีความสามารถมีเสียงร้องที่อย่างนี้แล้วแต่มันดันเป็นผมว่ามันอาจจะกลายว่าพอโชว์นี้เขาดันไปมีเรื่องอาการเจ็บป่วยแบบไม่สบายด้วย
ใช่ และสำหรับเรานะเราคิดว่าจะต้องมีแนวเพลง ที่เหมาะสมหรือแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ
ครับ
เข้ากับยูแน่นอนอะเราว่ายูเป็น
ถูก
artist ได้อะ
พี่ยูมี character
ใช่ใช่
พี่ยูมี character นะครับพี่ไทยก็เหมือนกันนะครับผมเนาะก็คู่แรกของเรา
คู่ที่สอง
คู่ที่สอง คู่
คู่ทำใจยาก
ต้องบอกว่าสองคู่สุดท้ายเป็นสองคู่ที่เอาพูดตรงนี้เลยถ้าจ่ายเงินเข้าไปดูผมก็จ่าย
ใช่
เพราะว่าอย่างคู่นี้ครับโอโบกับพีวสุ
พีวสุ
โอ้โหเป็นคู่ที่
ทำดีทั้งคู่
อย่างที่บอกอย่างที่เราพูดว่ากินกันไม่ขาด
ใช่
แม่งแบบพี่โอโบคือพอเห็น